Riktor มันปรับใหม่ให้ ulti แรงขึ้นว่ะท่านผู้ชมว่าถ้าผมเลือก offlane เป็นเลนหลักและ roam เป็นเลนรองเนี่ยผมจะได้เลนไหนลองกดดูดิไป let's go จะเจอห้องแล้ว ลุ้นดิผมอยากเล่น offlane นะ
ถึงตาคุณแบนแล้ว
เย้ ได้ offlane ตอนแรกกูนึกว่ากูได้เล่น roam ซะแล้ว <laughs> โปรดเลือก riktor ให้ฉัน
สู่ความมืดมิดเราต้องสู้
ต้นไม้กินคนได้เกิดขึ้นแล้วฝั่งนู้นใคร roam เอ่ยเซนเนล roam เรายืนเลนเจอาเลนใช่ไหมโอเคโอ้โหชื่ออาเลนนี่ต้องเซ็นเซอร์ปะเนี่ย <laughs> ไปครับไปครับ
แพ้หรือชนะล้วนขึ้นอยู่กับกลยุทธ์หาใช่ท่า
มาดูดีว่าปรับใหม่เนี่ย ulti แรงขึ้นแล้วจะกินคนได้หรือเปล่า แต่ถ้าเราออก item ประมาณนี้น่าจะกินไม่ค่อยได้เดี๋ยวผมต้อง adapt เป็นดาบ ไฟละต้องออกเฟเรียทูละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สู้โจมตี
โอ้อะไรนี่เขาฟันรัวจังวะ
ข้าไม่มีวันเชื่อใจพวกนักเวทเด็ดขาด
ต้นเกมเราสู้มันไม่ได้ครับเราปล่อยให้มันเริงระบำไปก่อน เรามาสายกินคนเนี่ย คิสซี่มาวะ มาตีกันคิสซี่ ไม่ช่วยมาตีปูนาหน่อยหรอ เฮ้ยเดี๋ยวอเลนมาแย่งนะคิสซี่เตรียมยกเตรียมยกเลย
มีชีวิตอยู่เพื่อ
เออนั่นแหละสวย อะไรอะไร เฮ้ยตายนะอเลนตายนะ โอ้โหเอ้ยห้าวจังคุณพี่ นี่ผมยังไม่ได้กด skill หนึ่งเลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวโป้ลงมาล่างนะครับป่าจบล่าง
หลบซ่อน
ดูดูดู <laughs> โดนกินคีปไปดิเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันโมโหว่ะไอ้ยมันโมโหผมว่ะแล้วปลาไหลผมมานะ ไม่เห็นอะไรปลาไหลผมปะ โอ้ยเชี่ยไงไม่โดนเฮ้ย เดี๋ยวโปข้างคิซี่มา อันติแม่งเลย ทำไปก่อนเออ
An ally has been defeated. Double kill.
เฮ้ยอะไรอ่ะจะมาส่งจุ๊บเหรอวีล่า ไม่ให้จุ๊บ คิซี่อยู่นะ คิซี่ผมอยู่นะ ตายเฮ้ยมันไม่ตาย โอ้โห เสียดายมากครับ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยคิซี่เราโดนขี่คอ ใช่ไหมละ ไอ้จังหวะเมื่อกี้ผม skill หนึ่งช้าไปด้วยมันเป็นพื้นดินก่อนไงดาบเขียวมันหาย รอเพื่อนดีกว่าครับ มาแล้วเราก็ตีปู เพื่อให้อะไรมาสนใจเราเอาคิดซี่อย่าตีดิมันก็เห็นดิ
ข้า
อัปโถ
เพื่อจะได้ไม่ต้องจมอยู่กับความทรงจำที่เลวร้าย
อะไร1,600
ลบซ่อน
อย่าเข้ามานะ
ศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
ลิปโป้อยู่นี่ครับ
ตัวที่ข้าเคยเจอน่ากลัวกว่านี้เยอะ
ไปกินอะไรป้าปลาไหลมา
สุดโจมมาจบเรื่อง
งัดไป
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ปลาไหลกินคีป <laughs> ปลาไหลบอกกูฟันคีปอย่างเดียวช็อตนี้ งัดไหม เอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหหนีทันหนีทัน เซเนียมันวาร์ปมาไงผมก็ไปเอาเลือดแป๊บ
An enemy has been defeated.
เผื่อทหารมาสวนได้ ไอ้สองตัวนั้นมันไม่มี damage อยู่แล้วนี่หว่า
Ultimate. You have defeated an enemy.
ผมไม่น่ากลับเลย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เดี๋ยวป้อมเลยฮะ เดี๋ยวไปกินแวนดีกว่าปลาไหลมันดันไปละ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยนี่อะไรผมเก็บอะไรมา
Your tower has been destroyed.
เออผมจะกินแวน
เด็ดขาด
กินถึงเปล่าวะ ไม่แวนมันไล่มาหลับไปขนาดนั้นเลยเหรอ
สุดโจมตี
โอ้ย ไอ้เหี้ย งัดไม่ถึง
Ultimate.
แต่ได้ค่าอยู่ครับโอ้ ช็อตฮาเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ว่าไงอาเลนขอพุ่มนะ
ราบรื่น
นี่
ตอนนี้
เออ ใจเย็นนะใจเย็นนะ จะหิวไปไหนอะฝั่งนู้นเนี่ย ทำไมมันห้าวกันจังวะโอ้มีแต่ตัวไขมัน
ข้าจับตาดูเจ้าอยู่
อะไร อะไร ตอนมากินคนมาแล้วจ้า อย่ามาส่งจุ๊บให้พี่ กินก่อนดักกินต่อครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไปกินแวนดีกว่าไปกินแวนดีกว่า
Tower.
ลงสู่ลำธาร
แวนเดินมาปะ ล่อมาดิมาหลอดล่อมาดิ ล่อมาดิเอ้ยไอ้เหี้ยกูหลุดป่าไง ช่างมันละผมกลับไปเคลียร์ล่างดีกว่า เออลิปโป
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
้
Your team has destroyed a tower.
โอ้โห
Your tower has been destroyed.
ป้อมแตกเลย
กลัวกว่านี้เยอะ
แกงนานจัด
An ally has been defeated.
ตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้เหรอ
An ally has been defeated.
เฮ้ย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 
เลนกลางของเราถูกโจมตี
ulti cooldown 10 วิครับแต่ตรงกลางมีไฟอยู่แล้วลิปโป้มองเห็นผม ลิปโป้บอก ไม่ปล่อยผมไง
Your tower has been destroyed.
แล้วลิปโป้ไม่ปล่อยผมไง
Your team has destroyed a tower.
แล้วอะไรเนี่ย สองกล้ามเนื้อนี่อะไรเนี่ย ปลาไหลกูดันอยู่นะเอาดิเอาดิ จะไม่เสียเวลากับผมปะล่ะ โอเคมีคนไปกันป้อมแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ไม่อยากจะเชื่อ
ชึบ
Ultimate. Double kill.
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เป็นไงล่ะต้นไม้กินคน แป๊บเดียวจริงแป๊บเดียวเกินแบบนี้ <laughs> คลิปนี้คือแบบ ไม่ได้คอนเทนต์กินคนละอ่ะเดี๋ยวผมได้ MVP เว้ย <laughs> คอนเทนต์จบบ้านไว จะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีเนี่ยคิดไม่ออกเลยเจอแบบนี้ ผมได้กินคนเป็นนิดเดียวเองอ่ะท่านผู้ชมโอ้ปลาไหลรีบจบไปไหนเนี่ยรีบไปนอนเหรอวะ 4 ทุ่มเองนะเว้ย โอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดสกอร์ให้ดูด้วยดิเล่นไป7 นาที <laughs> อะไรครับเนี่ยเฟเรทูยังไม่ออกเลย อ่ะเดี๋ยวจบคลิปไว้เท่านี้แหละบ๊ายบาย